ดี Mobile Legends กันอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โห ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ เนี่ยเกมเนี้ย Mobile Legends นี่ถือว่าเป็นเกมในตำนานของผมเลยนะครับก็ว่าได้ ผมอาจดังเพราะเกมนี้ก็ว่าได้นะฮะ โอ้โหไลล่าน้องยู ผมโหลดเยอะกว่าน้องยูอีกนะ ไม่แน่น่าจะพี่นั่นแหละ
Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ปกติผมจะเล่นจูหลงนะครับ แต่ผมเล่นโหมด Brawl ผมก็เลยใช้จูหลง
All troops deployed.
แปลกผมกลับเข้าฐานได้แล้วแบบนี้
Alpha is not my name, but only a code.
ชื่อช่องผม โอ้สุดยอดไม่โดน
Wherever I go,
โอ้ไม่ได้เล่นมานานจำแทบไม่ได้
First blood.
โอเคผมจะไม่หัวร้อนนะเกมนี้
Everywhere.
โอเคคือตอนนี้ต้อง
An enemy has been slain.
นี่ได้ไม่ตายแล้ว
Time to upgrade the system.
An enemy has been slain.
ตัวนี้ก็จะกวนๆหน่อยนะขี้เกียจฟาร์มผมไม่เคยชอบโอ้ยโอ้ย
Alpha is not my
โอ้ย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 ยังไม่ได้
An enemy has been
เย้
slain.
ได้
Double kill.
ว้าว very good.
An enemy has been slain.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีป้อมตีป้อมใครบน Hello, hello, my friend. Hello, my friend.
You have slain an enemy.
เย้ ฆ่าได้แล้ว
May the
An enemy has been slain.
เราอยู่จะหนีเข้าป้อมหาอะไรนั่นเหรอ
Has been slain.
อย่าฆ่านะนาน่า
Enemy double kill.
ถ้านาน่าจะฆ่านาน่าไปฆ่าคนอื่นเถอะแล้วก็ขับเข้าป้อมใหญ่ไม่ได้นะโอ้สุดยอดเอาเลยดิเอากลับหนี
Have slain.
สุดยอด
Is everywhere.
Our turret is under attack.
สุดยอดมากเลยโอ้สุดยอดนะฮะทีนี้
Time to
An enemy has been slain.
เกมนี้ไม่มี สปอนเซอร์
Double kill.
ผมไม่ใช่สปอนเซอร์เกมนี้นะครับก็ก็จริง
An enemy has been slain.
โหมด Brawl ที่ผมเล่นโหมด Brawl นี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ถ้าผมเล่นโหมดธรรมดาเนี่ยมันจะนานเกินไป
Not my name, but only a code.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
โอ้ Are you? Where are you? Oh my god หนูเข้าป้อมทำไมเนี่ย
Ally has been slain.
Oh my god ใช่ไปทำไม เนี่ย
Time to upgrade the system.
Killing spree. Killing spree. Double kill.
เออหนูก็เลยคือ
An enemy has been slain.
นี่คือโหมดที่ผมโคตรไม่ชอบเลยนะ แบบมันเลือกฮีโร่ให้นี่ผมโคตรไม่ชอบโคตรโคตรไม่ชอบเห็นนะเออกลับเข้าป้อมไม่ได้ก็ต้องยอมรับชะตากรรมนะก็ต้องยอมรับชะตากรรมกับเกมนี้
Why must people hurt each other?
เขาว่านี่คือเกม
You have been slain.
อ่า
Killing spree.
Fuck, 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 fuck.
Shut down. Shut down. Enemy triple kill.
ข้อ ข้อข้อ
An ally has been slain.
ปาโถข้อปาโบปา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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออน่าจะเล่นโหมดคลาสสิกบ้างนะ
Kill. Shut down.
อย่างนี้ก็ตาย
We are not weapons. We are also humans.
นี่จะเลยเป็นคนสู้ดีเออก็คือเป็นความหวังของทีมแล้วก็เออ
I think about girl.
An enemy has been slain. You have been slain.
Is everywhere.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Enemy has been slain.
โดนลักคิวจีก็ได้เลยโอ้โห
Time to upgrade the system.
ความไม่เท่ไม่
Enemy has been slain.
หวานยิ่งนัก
Your team destroyed a turret.
ข้าไม่ชอบโหมด
Shut down. Double kill.
โหมดวอลเป็นโหมดที่ดีสุดในโลกเลยโอ้โห
Triple kill. Killing spree. Out.
อื้อหือตอนนี้ครับ เริ่มเกม4นาทีออก super minion แล้วครับก็หมายว่าอันนี้มันบดบอ
Why must people hurt each other?
Mega kill.
Wherever I go,
Shut down.
เอ้บอมเด้อเอเอ
Double kill.
ทำไมฉันต้องตายทำไมฉันต้องตาย
Unstoppable.
Oh my god Oh my god ผมได้คิวน้อยสุดเลย Oh my god ผมไม่ได้ MVP แน่นอนผมเล่น Alpha ไม่เป็นผมเล่นเป็นแต่จูลอง Oh my god โอเค ป้อมของพวกคุณตอนนี้
We are not weapons.
ศูนย์ข่าวแจ้งนะครับ
We are also humans.
ป้อมของพวกคุณกำลังจะถูกพังทลายในอีกไม่ช้าโปรดเตรียมยอมรับความพ่ายแพ้ กูเรียกจะ
You have slain an enemy.
เย้ เอาเอาเอา
An enemy has been slain.
ช่วยดูด้วย หนูโดนสตันบ่อยเกิน
An enemy has been slain.
โอ้โนนี่
Alpha is not my name,
โกงเกินนะ ครับ
but only a code.
ไม่ตายได้ไงแปลกเนาะแปลกเนาะโอ้โหเลือดมันวิบ
Shut down.
เลือดลิบมากเลยลิบลับลิบลับ
An ally has been slain. Killing spree.
เออซ่อนซ่อนเกิน
We are not weapons. We are also humans.
เย้ป้อมแตกแล้ว เย้ เสร็จแล้ว ชนะแล้ว เย้เย้เย้
Victory.
เย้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 ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยได้แค่คิวเดียวเชื่อดิ <laughs> สองสามสองคิวเองนะเชื่อดิอย่างน้อยก็ยังดีนะไปต่อ <sighs> เออใครอยาก add ผมก็ add คนนี้ AFK งั้นเหรอไม่ดีเลยนะ point น้อยสุดด้วยนะเทพเกินนะ point น้อยสุด เอ้ยแต่เหรียญนี่ก็เก็บได้เยอะอยู่นะ โอ้โหโหนี่มันรสชาติอะไรกันฮะโอเครับ quest กันจุกกูจุกกูจุกกูเย้อะไรเนี่ย ผมไม่ต้องการ เอ้ยยายายาโอ้ ว้าวก็ได้วางกระตือรือร้นนั่นเลยดีนี่นะฮึเจ้านี่ก็ไม่เลวนี่ อะไรเนี่ย ยังไม่ Holy fucking shit. It's a dinosaur. Holy fucking shit. ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม Mobile Legends ครับ แล้วก็ขอบคุณครับ